เอ้าแม่ โอ้ยกิ้งกือเลย แท้เพิ่นเลื้อยครึ่งอยู่บ่
โอ้โห
เหลือเกือบบ่ครึ่งเนาะ โอ้ข้างในอีกบ่ ดอกสองสอง เห็นบ่ เอ้า อย่างงามเลยครับ เอาสีแจงนะครับตีห้ากว่าแล้ว ป่าขึ้นแล้วเนาะ ข้างใน สวัสดีครับผมพบพอทักทายกันอีกคือเก่าครับผม พอกัน เช้าๆครับของ เสาร์วันที่ไหนแม่มื้อนี้
จ้า เสาร์วันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
ครับผมวันนี้พาเดินทางเข้าไปดีคือเก่าแล้วเนาะ
จ้า
เมื่อวานเขามาคนเดียวครับผม กำมันอยู่ครับเฮ็ดกอครับผม เฮ็ดกอเฮ็ดปัวกระไดครับวันนี้ เต็มตาอยู่ครับผมวันนี้ก็มาลุ้นน้ำกันอีกคือเก่าครับผมสิได้สิมันมาเนาะ
จ้า
ครับ พิกัดมาป่าบ้านหนองเม็กคือเก่าครับผม อ่ะไปลุ้นกันเลยครับผม
ไปจ้า
ดอกแหลงมันครับ ยางงามครับดอกนี้ ดอกน้อยนึงเนาะ รถเขาไปไล่ขั้นไหนเนาะที่หากลัวแล้วครับ ดอกยางงามเนาะดอกนี้ เอ้าแม่ โอ้ยกิ้งกือเลย แท้เพิ่นเลื้อยครึ่งอยู่บ่
โอ้โห
เหลือเกือบบ่ครึ่งเนาะ โอ้ข้างในอีกบ่ ดอกสองสอง เห็นบ่ เอ้า อย่างงามเลยครับ สีแจงนะครับตีห้ากว่าแล้ว ป่าขึ้นแล้วเนาะ ข้างในดอกงาม
อืม
ดอกน้อยก็เอาเหมือน เอาอีกดอก อยู่ในเงา ใหม่เลย
บ่ได้
นะ
อืม
ขึ้นติดใหม่ก่อนเนาะ บ่ ดอกมันใหญ่กันเลย
อ๋อ
สับนี่ก็แกงหวานแล้วนี่ก็ เรือหลีนะเนาะ ออกอยู่เงาใหม่เลยออกเงากอเลยครับ
อืม
ดอกงามเลยนะ
อืมนะ อุ้ยขาเพิ่น
นี่ ดอกงามเลยเนาะดอกนี้ ว่าเป็นสีเสือครับผมดอก อือฮึ ออกทัดกันมากี่เนาะ อืม บนนี้ อย่างสวยเลยครับ
อืม พักกันไป
โอ้ยข้างใน ที่ครับอยู่ข้างในสิ เอาอย่างนี้เลยตรง โอ้ยครับ สามเนาะครับผม เอาสิ สี่ครับผม เด็ด ดอกงามเนาะใส่สวยเลย
ดอกนึง
เอา จะไปอีก เอาขึ้นเลยผม สีว่ามันใบตองเนาะ
อืม โอ้ย
ดอกอย่างไงเลย
นะ โอ้ย ฟังใบตองเลย
เอารถบ่อยดับเครื่องเนาะ <laughs> ขี่มาเนี่ยเพี้ยนเลยรถบ่อยดับเครื่องเลยป่ะเนี่ย โอ้ เอายังลบหลีเนาะ ดอกยางงามเลย ดอกน้อยนึงครับนี่ เอาถัดกันมาอีกเนาะ ดอกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับโอ้อุ้ย ยังเหลืออยู่เนาะ
จ้ะ
เอ้า เคยได้เคยมันเนาะ แต่ออกบ่หลายครับผม
มาเถอะดอก
สองสามมื้อแวะมาก็ได้ดอกหนึงเนาะได้แต่ละดอก ดอกงามอยู่ อย่างสวยครับ เอาเห็ดเห็ด ไข่เขียวเนาะเห็ดรังเขียวครับ สองดอก เอาช่วงนี้เห็ดหายากเนาะ
อืม
ดอกหน่อยเล็กสีแดงนะ พอดีแกงรุ่นนี้นะ
อืม
เอาพออยู่บ่แม่
อืม ไปจ้า
เอา ยังลงเหลืออยู่ครับอันนี้ออกเข้ามาข้างในเนาะ ไม่เหงาเลย เอาก็
โอ้ ยขาเพิ่น
โอ้ดอกงามอยู่ เอานี่ ช่วงบ่ายมากพอดีไงเนาะตัวนี้ เอ้าดอกหน่อยแล้วก็เนี่ยเห็นครับเห็นคนละดอกเนาะ
นี่
ต่างคนต่างสิเหยียบ กี่ครับอีกครับ
ใครเห็นมันตัวนี้
ดอกไงเราไปก่อนบ่ เนาะ
จ้ะ
นี่นี่ใส่ไปตองมันแม่นแล้วนี่ดอกมันใหญ่แห้ง ดอกไงเพิ่นพาไปเก็บไปก่อนแล้วเนาะ เอาดูนี่เขา ตัวนี้เฮ็ดก็ออกบ่หลาย นะ เฮ็ดไปเฮ็ดมันหรอกครับ เนาะมานำหลังกันยังไงคือกัน ว่าสิได้แกงให้น้องๆไหมเนาะ เนาะ ดอกน้อยเนาะ
เห็น
เอ้า นี่ขึ้นมาทั้งพูดแล้วเนาะบัดนี้ โอ้ยครับ สีสวยคือเขา เอ้า
อืม
อยู่คนละฝั่ง ดอกยางงามคือกันโอ้ยดอกแห้งคักกว่าดอกหันแม่ โอ้
อืม
เบื้องขาเพิ่นฟูครับผม เบื้องตาครับผมเอ้าแต่แกงไงเลยเนาะ
จ้า
น่ะ เห็ดไปเห็ดมันดอก แต่ไม่ต้องนี่
อืม
นั่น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 
โอ้ยอาจารย์ อึ๊บ
ดอกงาม มีสีมีสันเลย ต่อไปล้างมันสิลายเด้อฝนบ่ตกเนาะ
จ้า
แดดออก นั่นนั่น
อืม
แต่ไปตอง ออกยับหนี้ออกจากคุมไปเรื่อย
ชิบนี่
อ่ะเห็ดปัวครับ เอาต่อเมื่อวานครับเหลือสองดอก ครับอีกสี่ดอกครับจุ่มกัน อืมหัวหลุด อืม เห็ดลังเลครับดอกยางงามเลยครับ ดอกหน่อยก็เอาเนาะมัน
จ้ะ
เห็นแล้วเก็บครับอยากไงได้เห็นหมดเลยเนาะ
จ้ะ อืม
ยังลงเรืออยู่ เนาะออกหกนี่เนาะ ออกจอมพูนเลยครับ
อืม
ดอกยางงามเลยฟู
ขาเพิ่น
ครับผมมื้อนี้ก็ได้เวลากลับอีกแล้วครับผมสองโมงกว่าเนาะเกือบสามโมงเช้าแล้วครับผม เข้ามาแต่ตีห้าครับผม ก็เบิ่งผลงานจะได้จังมันครับมื้อนี้ เห็ดกอครับมีดอกงามอยู่ครับเครื่องตาครับผม มีแต่ดอก สวยๆพอดีแกงเนาะ
จ้ะ
ครับผม ถือว่าหมาอยู่ครับช่วงนี้ก็เห็ดก็ ออกบ่หลายปานใดครับผม ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมอีกคือเก่าแล้วครับผมขอบคุณทุก กำลังแรงใจที่มอบให้ช่องเลาะอีสานอีกคือเก่าครับผม กลับไปดูกันเมื่อไม่คลิปหน้าแล้วเนาะช่วงนี้ครับ
จ้า
ปลายฝนต้นหนาวครับหนาวแล้วครับ ก็เฮ็ดก็อยากห่างๆแน่ครับผม ก็สำหรับเฮามื้อนี้สองคนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า